สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ไม่เห็นหน้ากันหนึ่งวันคิดถึงกันไหมคะ มาแล้วค่ะวันนี้นะคะมี topic ดีๆละมุนต่อใจบ่ายๆวันอังคารให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ วันนี้ตอนนี้เพลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูซิพลังงานพี่ไพ่น่ะ คนที่มีมีประเด็นหรือเปล่า หรือว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขา หรือว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูกันนะคะ พลังงานพี่ไพ่ใบแรกนะคะ ดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณ Wheel of Fortune เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบหรอก เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะหนูจ๋าเขารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะแบบเหินห่างหมางเมินปล่อยมืออยากเลิกหรือว่าอยากทิ้งเขายังไงอะแต่รู้ไหมว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล support อยู่นะ ยังไงเขาก็เหวี่ยงคุณกับเขาเอ่อยังไงท่านก็เหวี่ยงคุณกับเขากลับมาปักกันแหมมาเจอกันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาไม่อยากจบค่ะ เขาไม่อยากเลิกค่ะ เขาไม่อยากปล่อยค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการอะไร แต่เขาต้องการคุณนะคะ Wheel of Fortune จะมีการวนกลับมาของคนที่จบไป คนเก่าหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าคุณแบบว่าอาจจะแบบว่าอึนๆใส่เขานะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม พลังงานคืออะไร สิบเหรียญ Ten of Pentacles เขารู้สึกว่า เธอคือที่สุดแล้วของความรักของเรา Wheel of Fortune บวก Ten of Pentacles จะให้ปล่อยเธอได้ยังไงอะเธอเป็นคนที่แบบทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้สึกว่าขาดคุณแล้วเขาจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีคุณเขาจะไปยังไงต่อ พลังงานคือเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา อยากเจอคุณมากๆ ดู Ten of Pentacles ใบนี้ไปไกลๆเลย คุณกับเขาอาจจะอยู่ทางไกลนะคะ เหรียญที่มันอยู่ไกลๆเนี่ย คุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นคนราศีตุลได้ จักรวาลอาจจะเหวี่ยงราศีตุลกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าลืมคุณตัดคุณไม่ได้ เพราะว่ารักเหลือเกินนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่นะคะ สุ่มนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเรามาดูซิ มองไม่เห็นน่ะ Five of Wands ห้าไม้ ตอนนี้นะคะ พลังงานของคนเกิดราศีพฤษภนะคะ ห้าไม้ รู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบว่าจะปล่อยเขาอะปล่อยเขาทิ้งไว้กลางทางหรือเปล่า แต่ว่า เขาไม่สนหรอก ถึงคุณปล่อยไว้เขาทิ้งไว้กลางทาง แต่เขาก็จะหาวิธีกลับมาหาคุณนะคะ พลังงานคือมีคนเกิดราศีพฤษภ ราศีตุล อยากง้อ อยากขอโอกาส แล้วก็มองว่าคุณคือความสุข อยากมี passion อยากมองคุณเป็นคนในครอบครัว แล้วก็สร้างอนาคตไปกับคุณนะคะ Wheel of Fortune กงล้อของโชคชะตาเหวี่ยงคุณกับเขามาเจอกันแล้วอะ ได้โปรดเถอะอย่าพากกันอีกเลยนะคะ นี่คือพลังงานคือราศีพฤษภราศีตุลรู้สึกว่าคุณคือคนในครอบครัวคุณคือ passion และเขาอยากมีงานมีเงิน แล้วก็แสวงหาความสุข แล้วก็มีคุณอยู่ในชีวิตตลอดไปนะคะห้าไม้อุปสรรคใดๆตอนนี้ไม่ย่อท้อค่ะ อยากจะทำจะฟันฝ่าไปให้ได้นะคะ ชีวิตเขาตอนนี้อาจจะมีภาระสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายต้องหาเงินหางาน แต่ว่าเขาก็มีคุณเป็นแบบคุณเป็นเหมือนพลังบวกในชีวิตเขานะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ อัศวินถือไม้ เขาเนี่ยไม่ได้ร่ำได้รวยมา ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาตั้งแต่เกิด แต่ว่าสิบเหรียญที่เขามีอ่ะ คือเขาหามาด้วยลำแข้งเลยนะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าถึงเขาจะกลับไปอยู่จุดศูนย์เหมือนเดิม เขาก็ขอให้คุณมีแบบเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้เขาก็พอนะคะ มีคนเกิดราศีพฤษภราศีกันนะคะ แล้วก็มีราศีมังกร อยากให้คุณเป็นกำลังใจ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์ของเขานะคะ เขาไม่อยากให้คุณหายไป เขาไม่อยากให้คุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เขาจะมีหรือไม่มีก็อยากมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณดูซิ Queen of Swords คุณเหมือนตั้งดาบสร้างกำแพง เหมือนไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำให้ เหมือนไม่พอใจในสิ่งที่เขามี ใช่ เขาอาจจะมีน้อย มีไม่มากเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าตอนนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่ามีเท่าไหร่ เขาก็บอกคุณหมด เขาอยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีอีโก้ ลึกลับเข้าถึงยาก อาจจะดุ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเขากลัวด้วยนะคะ พลังงานคือเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขา กลัวว่าคุณจะทิ้งเขาในวันที่เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือเขามองว่าคุณน่ะคือดีมากๆเลย อย่าปล่อยเขาเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณจบเลยค่ะ คนเกิดเดือนมิถุนายนมิถุนายน The Lover รู้สึกรัก รู้สึกห่วง รู้สึกเป็นห่วง รู้สึกแคร์มากๆเลยนะคะ สักครู่นะคะ มันมีตัวอะไรกัดตรงนี้ตรงนี้ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าที่รักเธอคือดวงใจ เธอคือแก้วตายาใจ เราไม่อยากทำให้เธอแบบว่าทุกข์ใจ เขารู้สึกว่าเขาอะยังให้คุณได้ไม่พอ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เขาให้ได้ตอนนี้คือหัวใจแล้วก็ความอบอุ่น คุณต้องการไหมอะความอบอุ่นจากเขาอะถ้าต้องการก็มาเจอกันนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดเดือนมิถุนายน อาจจะเกิดวันที่หก อาจจะเกิดราศีเมถุนนะคะ รักคุณห่วงใยคุณมากๆนะคะ มีเลขห้านะคะ เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขหกนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณดูซิ สองไม้ รู้สึกว่าเราเนี่ยแบบ move on จากกันไม่ได้เลยนะ ดูสิสองไม้ Wheel of Fortune พลังงานคือสองไม้เขาดูเขารู้สึกมั่นคง เขารู้สึกมี passion คุณเป็นคนที่ทำให้เขามี passion อยากออกเดินทาง อยากออกแสวงหาความสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณเป็นเหมือน inspiration ในชีวิตเขา สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้คือ อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาเธอออกเดินทางท่องเที่ยว อยากมีรถสักคันหนึ่งขับให้เธอนั่งพาไปทะเลภูเขา พาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ passion ในหัวเขาตอนนี้สองไม้ โอ้ ดูสิเขาอยากปลูกต้นรัก อยากสานสัมพันธ์กับคุณ อยากเริ่มต้นสิ่งดีๆกับคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเลขสองเลขหกเลขห้านะคะสองหกห้า เก้าเหรียญเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งฉลาดอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขามองว่าคุณน่ะดูดีมากๆเลย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แปลก แล้วก็เป็นคนที่เอาเขาอยู่ เขามองว่าคุณเนี่ยใครๆก็รักคุณ ใครๆก็ชอบคุณทำไมอ่ะ แล้วเขาเนี่ยนะจะไม่รักไม่ชอบไม่หลงคุณ พลังงานคือเก้าเหรียญสิบเหรียญนะเธอคือที่สุดแล้ว เธอคือคนที่แบบว่าเราปล่อยไม่ได้หรอกธาตุดินราศีกันนะคะ ไม่มีใครอยากปล่อยคุณเลยค่ะสิบเก้านะคะสิบเก้า สิบสาม สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็มีสิบแปด สิบสองนะคะเขามิสามารถที่จะปล่อยคุณได้ก็ความเก้าเหรียญสิบเหรียญของคุณเนี่ยมันเติมเต็มชีวิตเขาที่สุดแล้วในตอนนี้ถ้าไม่มีคุณเขาจะรู้สึกห่อเหี่ยวเปล่าเปลี่ยวเอกานะคะ ไปต่อนะคะดูซิตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกเขาอยากให้เธออยู่เขาอยากให้เธออยู่ใกล้ๆ Five of Pentacles ห้าเหรียญเขารู้สึกว่า ห้าไม้ห้าเหรียญเขารู้สึกว่าตอนนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงก็อาจจะติดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเงินที่เปย์คุณไม่ได้แต่ว่าเขาอยากให้คุณรู้ว่าทุกบาทที่เขามีทุกสตางค์ที่เขามีเขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะราศีพฤษภมาสองรอบเลยมีคนเกิดราศีพฤษภอยากอ้อนวอนขอร้องให้คุณอยู่เป็นกำลังใจให้เขาอย่าปล่อยมือแล้วก็อย่าทำให้เขารู้สึกแบบว่าเสียใจสูญเสียในวันที่แบบว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วขอให้เขายังเหลือคุณไว้บ้างนะคะตอนนี้เขาก็พยายามสู้สุดชีวิตแล้วที่จะแบบอยู่ได้อย่างสง่างามด้วยตัวเขาเองแล้วก็อยู่ได้อย่างสง่างามในชีวิตคุณเขาสู้สุดแล้วนะคะเขามองคุณสิบเหรียญแต่เขายังมีแค่ห้าเหรียญน่ะเขายังขาดแคลนทุนทรัพย์อยู่เลยเขายังไม่มีเงินที่จะแบบว่าให้แม่มาขอยกขันหมากมาหาหรือว่าแบบซื้อแหวนมั่นวงเล็กๆให้คุณตอนนี้ให้คุณรอนะคะรอความสำเร็จจากเขานะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ไปต่อนะคะดูซิ ตอนนี้เขาคนนี้ของคุณนะรู้สึกยังไงกับคุณเรามาดูซิอัศวินถือเหรียญเขาอยากบอกว่าเราสู้มากเลยนะตอนนี้คนคนนี้ขยันนะคะขยันแล้วก็ไม่ย่อท้อแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้รักใครแล้วต้องทุ่มเทให้หมดหัวใจตอนนี้เขาทุ่มเทกับคุณหมดหัวใจเขาอาจจะเกิดวันอังคารวันพุธวันศุกร์วันจันทร์วันเสาร์เขาอาจจะเกิดปีม้าปีลิงปีงูปีหนูปีกระต่ายปีไก่นะคะแล้วก็มีปี ปีตัวเล็กๆอะค่ะ ปีเถาะได้นะคะ เขาอยากบอกว่าเขาสู้ที่สุดแล้วนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่าปล่อยมือเลยนะ ถึงเธอปล่อยเราก็จะตามเราก็จะตื้อนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้ดูสิต้องขี่ม้าควบม้ามาหาคุณน่ะเหนื่อยนะ ท่ามกลางทะเลทรายอุปสรรคม้าเขาก็เหนื่อย รถเขาก็แก่แล้ว เขาอยากบอกว่าอย่าให้เขาต้องเหนื่อยไปกว่านี้เลยนะ เหนื่อยแค่ไหนรถแก่แค่ไหนเขาก็จะไปหาคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะขึ้นเครื่องแบบวางแผนมาหาคุณนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูซิดูซิโอ้ Six of Wands หกไม้อยากมาหา อยากเจอ อยากมาหาละ อีก หก ชั่วโมง หก วัน หก สัปดาห์นี้อาจจะเดินทางมาหาคุณละราศีเมถุนเลขหก พลังงานคนคนนี้หกไม้อยากทุ่มเท อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็อยากมอบความสุขให้คุณแค่คนเดียว ใครรายล้อมเขาเนี่ยเขาไม่สนใจเขาตัดออกหมดเลยเหลือแค่คุณคนเดียวที่เขาจะทุ่มเท แล้วก็พยายามนะคะ คนคนนี้รักห่วงใย เพราะว่าความเป็น The Lover กับสิบเหรียญนะ รักห่วงใย แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยคือที่สุดแล้วของชีวิตเขาตอนนี้นะคะ